สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพา FC นะครับมานะครับขอโชคขอลาภนะครับ ที่ พญาบึ้งนะครับวันนี้เราก็พา FC นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องชัยนางรองพารวยน้องเฟสพารวยนะครับแล้วก็พี่โควิดศรีกระสังช่องอะไรนะครับ
ช่อง แนวทางเลขเด็ด
แนวทางเลขเด็ดนะครับวันนี้เราพา FC
เกษตรปลอดสารพิษพารวย
มานะครับเกษตรปลอดสารพิษพารวยนะครับวันนี้ น้องนิวพารวยไม่ว่างนะครับวันนี้เราก็มากัน2คนกับพี่โควิดนะครับแล้วก็เจ้าของนานะครับคุณพี่แสงเทียนนะครับ ยังไงก็ฝาก FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มทำพิธีกันนะครับผม
เอาเลยครับ
กูวิเอาเลย
เอาเลยครับผมไม่เห็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรูเป สิริสิขะระตเต จันทลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนะคหะเนเทหะ วัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชละทละ วิสเมยัคขันทันยัคขทัน ยัคข คันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยัง
สหหวยยังเอหิ อัคคชายะอัคคชาธิ สหหิโตเตหิมะมะ
เจ็ดเจ็ด
ปุญญสัญจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตังสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ได้เอาของเสียลงไปครับลง
เจ็ดบังนะเจ็ดบังกล้อง
เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าพญาบึ้งจะให้
นี่นะครับ
ตัวเลขตัวไหนนะครับ
แถวเขตบ้านเรานะครับ
เอา ให้โชคให้ลาภออกมาเร็วๆนะ
เขตอีสานใต้นี่เขาก็ นิยมนะครับแล้วก็ ทำกันอย่างนี้กันบ่อยนะครับ คือขอหวยจาก พญาบึ้งนะครับ วันนี้เราก็พา FC นะครับมาขอหวยจากพญาบึ้งแถวบ้านนี่ถูกกันบ่อยนะครับผมถูกกัน3ตัวนะครับกันได้กันคนละเยอะๆนะครับ ยังไงก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอคำเตือนหน่อยนะครับ ทางช่องจัดทำขึ้น เพื่อ หาตัวเลขนะครับ เพื่อ สนับสนุนให้เล่น หวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับหวยพญาบึ้งนะครับ ต้องเลือก พญาบึ้งที่รูหันไปออกไปทางทิศตะวันออกด้วยนะครับ ถึงจะ ประสบผลสำเร็จนะครับ กว่าจะหาหันทิศตะวันออกได้นะครับ หายากมากนะครับ หามาหลายเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็หันออกทิศตะวันออกโดยตรงเลยนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ได้
เป็นอะไร
เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าพญาบึ้งจะให้ตัวเลขตัวไหนนะครับ ออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ท่านยังตกใจอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านก็จะค่อยๆนำออกมานะครับ
ตุเยเตีย เยปอกเอ้ยให้ลูกหลาน ให้ศักดิ์สิทธิ์เถิด
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมรับชมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าพญาบึ้งมองเห็น คน มาทำพิธีหรือว่าเห็นคนเดินนะครับ ท่านจะตกใจนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมรับชมทางจอไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดพูดก่อนนะครับ
มันก็ มันก็ จะตกใจเลย
เมื่อกี้ออกมาสองใบ
ออกมายัง
ออกมาสองใบที่ดีพอได้ขยับปุ๊บ
นี่
ลงคืนสวดเลย
เออ
YouTube ไม่ใช่เฟซ ผมไลฟ์ใน YouTube ก็เคล็ดลับยังไงเนี่ยเราบอกท่านผู้ชมได้ทุกอย่างเลยนะครับ เราไม่ปิดบังนะครับ สำหรับวันนี้เราพามา พญาบึ้งนะครับรูพญาบึ้งหันออกไปทางทิศตะวันออกนะครับ ถึงจะแม่นถึงจะขลังนะครับท่านผู้ชม เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ จุดธูปหรือเทียนดับนะครับ เราจะหยิบตัวเลขมาดูนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอรับชมไปด้วยกันนะครับ ว่าได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ ถ้าท่านใดอยากชมแบบสดๆนะครับ รอนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากดูแบบไม่ยาวนะครับ ไปกด search ดูได้ที่ แนวทางเลขเด็ดนะครับ ผมทำไว้2ช่องนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรับชมไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม
มากินเขาไป200กว่าแล้วเหลือ180อ่ะ
ที่เปิดแค่คลิปศิลปินนักรุ่ง
เราขึ้นเนี่ย200กว่า210ยับลง
ขึ้นลงลงอยู่ไหน แล้วมาไปต่างบ้านให้
รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม
เรียกว่าเป็น 8,900
อืม
เอามา2ตัวแล้วนะครับวันนี้
ผมอยากต่างไรเท่าไหร่ผมคุณจะตามมาเชื่อมด้วยข้างบน ตั้งแต่เฟซบุ๊ก
ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ต้องใช้เฟซบุ๊กนะ
ได้แล้วก็
ไลฟ์สดนะ
YouTube ได้ YouTube ได้เฟซบุ๊ก
YouTube ยังไม่แพ้เลยสด
อันไหนไลฟ์สด
YouTube อ่ะทำคลิป
อ๋อไอ ใช่เฟซบุ๊กไลฟ์
คนหลายไหม
ลองเข้าไปเยี่ยมใจ ลองเข้าไปดูในเฟซ
204ห้องแชร์ไปยังไงล่ะสีลูก
แต่เฟซอ่ะ
ออกนี่
ออกเลย
นี่เลย ตัวนี้ไม่ใช่
นี่ต้องตั้งว่าอาจารย์ชัยนางรองนี่นะถึงจะขลังอาจารย์ชัยพา
นี่นะ
ลงไป กดได้ ใช่เอามากินคนหนึ่ง กินคนหนึ่งในตัวเองด้วยดู
ดาวหนีมาแล้วออกมา2ตัวแล้ว
เดี๋ยว
ตอนนี้ธูปและเทียนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวเลขขึ้นมาดูให้นะครับว่าได้ตัวเลขอะไรมั่งนะครับ
กำลังส่วนรวมกับคุณ กับหรือเรา
เยอะทีหลัง ส่ง
ไปกำลังรับดู
โอ้ยท่านโตโทพี่
ใช่สดที่ไป รอตัวเลขแล้ว จะไม่ซื้อลอตเตอรี่
เราตอนเทปมาเตรียมตัวซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เตรียมตัวเริ่มซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ออก
ก็ไม่ขึ้นออกมาสองตัวแล้ว
ท่านผู้ชมใจเย็นๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอให้เทียนหมดนะครับ ถ้าเทียนดับ
เป็นบนทางมัน
เราจะนำตัวเลขมาดูนะครับว่าได้ตัวเลขอะไรนะครับ
เข้า
เออ
ท่านผู้ชมจะได้นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ
ได้ เบิ่งว่าอะไรใช่ไหม
ช่วงนี้ลอตเตอรี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมเผื่อท่านใดได้ ถูกรางวัลไปกับเรานะครับ
เดี๋ยวถ้าออกมาสองตัวแล้วรอนะ
ครับ
รอ
แล้วใกล้จะถึงเวลาที่เรานำตัวเลขออกมาแล้วนะครับเพราะว่าพญาบึ้งนะครับลงไปพักผ่อนแล้วนะครับท่านคงจะให้แค่2ตัวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พญาบึ้งนำตัวเลขขึ้นมา2ตัวนะครับแต่เราถือเคล็ดนะครับถ้าธูปหรือเทียนยังไม่หมดนะครับเราจะยังไม่หยิบตัวเลขขึ้นมาดูนะครับ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ หยิบตัวเลขขึ้นมาดูนะครับแต่ว่ามาสองตัวแล้วนะครับตอนนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผม ทั้งช่อง YouTube แล้วก็
เฟซบุ๊ก
Facebook นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดด้วยกดกระดิ่งสั่งเตือนด้วยนะครับผม
ครับ แต่เฟซของผมต้องผ่านแล้วไงนี่เป็นไรครับ
อันนี้ทานแล้วเลย เนี่ย
เฟซบุ๊กอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้
ถ่ายแมวเบิ่งถ่ายอะไรเบิ่งที่เขาขึ้นคลิปเลย
เนี่ย ออกสองตัวนี่ละมั้งนะ ฝังนี่แหละ
เสียงดังไม่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวพญาบึ้งจะตกใจครับ
ขออีกเถอะเสีย ทางวิทยานะ
เดี๋ยวพญาบึ้งจะตกใจนะครับผม
พยา ใช้เสียบึ้ง ออกมาสองตัว
เทียนแต่ไม่ดับไม่ใช่
เสียง
ยัง
เทียนไปอยู่เฉยเนี่ย
หมดไปสิ
ติ้งอยู่นั่นเลยปกติได้ดับหายไปเลย
ไม่หมดไปสิ รับหายเลย
จังหวะส่องแสงสว่างเหลืองรามราม
หรือว่า จะรอเวลา อีกตัวหนึ่ง
เหยียบพญาแถวนี้
แต่
ค่ะเดี๋ยวนี้รอใจหมวดต่อไปไง
ลองดูแล้ว
เดินต่อไป
พยาถึงต้องเอาไว้
แต่ต้องวันเองต้องมันทำหมายไว้
เนี่ย
ถ้ารู้นะออกทิศตะวันออกหลายๆ
มันมีอันที่ป่าถ่ายไว้นะเดี๋ยวจะไปดูนึกก่อน
เนี่ยหักเหนือหน่อย
เดี๋ยวนี่เปลี่ยนตัวมาออก
แต่
แท้ๆเลยนะ
มันติดถนนดีได้นะพี่มันดีได้
เองไม่ต้องตัดป่าตัดตกไปไกล
เนี่ยไม่ต้องตัดป่าก็ได้
ตัดป่าตะโลกก็ดีเหมือนกันนะต้องมาสัก4:30
ผมเองมัน
พอได้ถ่ายบรรยากาศ
ประมาณนี้มันไม่วางวิ่ง แต่จริงๆต้องมาแต่4:30หลังมาถ่ายบรรยากาศโต
ถ่ายบรรยากาศ
ถ่าย
แล้ว หาโต๊ะปิกนิกมานั่ง
เนี่ย เอาโต๊ะปิกนิกมาโต๊ะแคมปิ้ง
ที่ว่าดีด้วยมันไม่มียุง
เนี่ยไม่มี
ไม่มีเลยเนี่ย
ตอนนี้ที่ว่ามันสงัดยุงแล้ว
มันคือเลยนะวันนี้นะ
ลมก็ไม่มี เราจะเติมลมรถนะ
รถไม่ใช้งานกันเลยนะ
รถจอดไว้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันลมหายไปกี่ต้น
ยางมันซึมเลยถ้าจอดนานอ่ะ
ครับ
ลมออกได้
กว่าจะเติมติดมันจะปั๊มลมมันหน่อย เติมไปแล้ว ตัดจู ใช่ไปทำก่อนเลยว่า
ของโควิดมีสองระบบนี่แก๊สด้วยเบนซินด้วยนี่
ครับ แต่ผมไม่ได้ใช่เลยมันไม่มีที่เติมเป็นทีวีนะ ผมก็เลยใช้แต่น้ำมันวิจิต เลยครับเป็นมอเตอร์ไซค์กัน
โอ้ถ้าว่าเบนซินมันเปลืองนั่นแหละ
เปลือง
เปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซลทั้งนักอีกช่วงล่างข้างหน้า
ก็ไม่นักนะ มันก็นักเท่ากันนั่นแหละ แต่ผมก็เห็นเขาเปลี่ยนหลายคนอยู่นะ
เป็นเครื่องดีเซลใส่
แต่ว่ามันก็ ผมว่าจะติด LPG น่ะ ที่มันเปิดที่ตรงหัวมึงได้
LPG แก๊สหุงต้มอย่างนี้นะ
ครับ
มันได้นี่
ได้
อดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงก็
พอไปซื้อกรุงเทพติด LPG มาแล้ว
ชมรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม
NGV หาที่เติมไม่ได้
เขาออกของโควิดต้อง230 ออกเหลือ 200 เขา
คิดว่าดูเกราะเพชรเจ็ดสีไปนะครับ
ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแหละเห็น
คือธรรมดาน่ะ
คือเขาวนกลับมาไงบางทีเขาไปดูอย่างอื่นก่อนมันก็กลับมาคืน
สวัสดีทั้ง5ท่านนะครับที่รับชมนะครับผม
มาไหม
มา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ธูปหมดแล้วนะครับรอเทียนแป๊บหนึ่งนะครับเทียนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบตัวเลขมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าได้ตัวเลขอะไรนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดนะครับก็จะได้เปรียบตรงที่ได้รู้ตัวเลขไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากดูแบบไม่ยาวนะครับก็เข้าไปดูได้ใน ช่อง YouTube นะครับ แนวทางเลขเด็ดนะครับ อาจจะเป็นรูปโปรไฟล์ของผมมัน ก็จะได้ดูในรูปแบบสั้นๆนะครับไม่เกิน10นาทีนะครับ หรือถ้าใกล้ๆวันที่ กองฉลากจะออกเลขนะครับก็จะได้ดูคลิปช็อตนะครับสั้นๆ1นาทีนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็อาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
อันถ้าขึ้น
สำหรับตอนนี้ท่านผู้ชมที่รอรับชมนะครับเดี๋ยวจะได้ดูตัวเลขไปด้วยกันนะครับว่าตัวเลข2ตัวที่ท่านพญาบึ้งให้เนี่ยคือตัวเลขอะไรนะครับแต่ตอนนี้ท่านพญาบึ้งก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านจะหยิบตัวเลขขึ้นมาไหมนะครับท่านขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วท่านเห็นท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับเนี่ยท่านกำลังขึ้นมานะครับ ท่านนำตัวเลขขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยรู้นะครับ
ตามนี้
เดี๋ยวขอรอลุ้นไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านจะตกใจนะครับท่านผู้ชม
คิดไหม
ขึ้นนะ ขึ้น ไม่ได้ดูจริงว่าจะรู้หลับปูอยู่
ขึ้นมาแล้ว
มันจะรู้หลับปูจริง
โอ้ยมันไม่สั่งลาปูมันที่น้ำสุก
มันถึงจะคุดมันดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปพูดนู่นทำดู
เนี่ยปีนซูนมาเลยนะใครพูดกำลังพูดนะปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น
ผมไม่ครับ ผมก็เลย
สองอ่ะ
มองไปไม่เห็นเลย ผมก็เลยขึ้น
จะขึ้นแล้วนะ
ก็คือ FC เกี่ยวรองครับ เดี๋ยวจะเข้า3ตัวตลอด
มาอย่างนี้นะ
เอาคนนั้นก็ขึ้นมา
ขึ้นปีนขึ้นมาโคโลเลย
ซ้ำไหมตรงนี้
ยังไม่ยุบขึ้นมา
โอเค ธนาคารเนี่ยจะเป็นสวยอย่างเป็นสวย แต่ว่ามันเป็นคน
มาฟ้าไหน เทียนจะช่างไม่ดับนะ เดี๋ยวรอเทียนดับก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่พญาบึ้งก็ขึ้นมานะครับ ท่านก็พยายามจะขึ้นมานะครับแต่ว่าสงสัยจะกำลังเลือกว่าจะเอาตัวเลขไหนนะครับ แต่ถ้าเทียนดับนะครับเราก็จะไม่รอแล้วนะครับเราจะนำตัวเลขที่ได้มา2ตัวเนี่ยมาดูนะครับว่าได้ตัวเลขอะไรนะครับ
ปีนี้ทำไมมันออกลูกเลยเนาะ
แต่มองไปที่พญาบึ้งนะครับ ขาด้านหลังนะครับท่านจะเกาะตัวเลขไว้นะครับแต่ว่าท่านคงไม่ให้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราถือเคล็ดว่าถ้าธูปหมดหรือเทียนหมดไปพร้อมกันเนี่ยเราจะ หยิบตัวเลขมาดูนะครับ เราจะไม่รอท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเทียนหมดแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับรอไปเรื่อยๆนะครับรับชมไปด้วยกันนะครับ สวัสดีนะครับคุณสมพรนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ท่านพญาบึ้งขึ้นออกมาจากรูเลยนะครับท่านผู้ชมออกมาเป็นตัวเลยครับ
โอ้ออกมาเป็นตัวนะครับมีของแท้ครับ
ออกมาโชว์ตัวให้เห็นเลยนะครับ
ออกมาโชว์ตัวให้เห็นเลยครับ
ท่านคงไม่ให้แล้วนะครับตัวเลขตัวที่3นะครับ ท่านคงให้แค่2ตัวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวพญาบึ้งไหมครับ แต่ว่าไฟเทียนก็ยังไม่ดับนะครับเรารอลุ้นไปด้วยกันก่อนนะครับ
มันไหม
ไฟไหม้แล้วครับตอนนี้
ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว
ไฟจะดับ
แต่รอจนวินาทีสุดท้ายนะครับ ท่านพญาบึ้งก็ออกมาโชว์ตัวให้เห็นแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
ออกมาโชว์ตัวเลยเนาะ
นะครับ นอกจากท่านจะให้โชคลาภท่านยังมาให้เราได้พบปะตัวเป็นๆเลยนะครับ
รูบึ้งนี่ก็หันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม เราหามาให้ FC ดูนะครับ
พอดีมี FC เรียกร้องนะครับ ให้หารูบึ้งหันออกทิศตะวันออกนะครับ แล้วให้ทำหวยให้ด้วยนะครับ เราก็เลย มาจัดทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เราไปหาหวยอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ถ้าเราหาได้นะครับ เราก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ นี่นะครับพญาบึ้งก็มา สไลด์เท้าให้ดูข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าไฟก็ยังไม่ดับนะครับ ถ้าท่านเห็นใจนะครับ ถ้าท่านเห็นตัวเลขที่ เหมาะที่จะถูกในงวดนี้ท่านคงหยิบขึ้นมานะครับ ตอนนี้ท่านกำลังลงไปหยิบแล้วนะครับ เราจะถือเคสนะครับ ให้ไฟดับก่อนนะครับ ไฟก็ไม่ดับสักทีนะครับ สงสัยรออีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้2ตัวเลขแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
แบบ
นี่ มีน้ำ
มีน้ำไหม มีน้ำไหม
นี่ดอก
เอาดับไฟกัน
ดับแล้ว
ดับแล้ว สองตัวขึ้นแล้วมั้ง ตอนนี้ไฟเทียนก็ดับไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ไฟธูปแล้วก็ไฟเทียนก็ดับสนิทแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะครับ ว่าพญาบึ้ง
สามชายพารวยยี
จะให้ ตัวเลขตัวไหนนะครับ
เราปังๆด้วยจ้า
มาเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมรับชมอยู่
แต่เดี๋ยวก็โตตาม
279 คนนะครับ ตัวเลขลงท้ายด้วย 9 สวยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ตัวเลขตัวแรกนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ2นะครับ ท่านผู้ชม ตัวเลขตัวแรกนี่คือ2นะครับ ตัวที่2ก็คือ5นะครับ ท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมครับ
ได้เลขแล้วนะครับตอนนี้
ได้ 2ตัวนะครับ25นะครับ ท่านผู้ชม
25นะครับผม
25นะครับ
แคปได้แคปเลย
ท่านพญาบึ้งให้
แคปได้แคปเลยนะครับผม
25นะครับ
นี่นะครับ หวยพญาบึ้งนะครับ เราเขียนแบบตัวตรงตรงตัวนะครับพญาบึ้งเนาะ นี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ได้แล้วนะครับ
ยังไงก็
25นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ
เอาแต่ตอนนี้เขา
เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่นะครับ หวยพญาบึ้งนะครับผม
เห็นไหมครับ เลขพญาบึ้งนะครับ
นี่นะครับ
25นะครับท่านได้นำขึ้นมานะครับ25เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบตัวเลขนี้นะครับสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือหวยรัฐบาลนะครับที่เขาขายอยู่ตอนนี้นะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม แคปได้แคปเลยนะครับผม
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นชัดไหมครับ
นี่นะครับ
คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ สาธุนะครับทุกท่าน25นะครับ เลขสวยครับขอบคุณครับคุณสมพรนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านนำไปตัวเลขไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ
นี่นะครับ
ตรงกับบ้านเลขที่เจ้าของ
ซื้อก่อนได้ก่อนนะครับ
นะคะ
ท่านผู้ชม
ตรงกับบ้านเลขที่เจ้าของ
เลขสวยนะครับ25นะครับ
หวยนี่ตรงกับบ้านเลขที่นะครับของเจ้าของนานะครับ
ท่านรีบไปเลยนะครับ
นี่นะครับ
เจ้าของนาบ้านเลขที่25 นะครับเจ้าของนานะครับที่เรามาทำกันเนี่ยก็บ้านเลขที่25 นะครับท่านผู้ชม
25 ครับผม 25 นะครับผม
โอ้โหตัวเลขสวยมากนะครับแล้ว
ตัวเลขสวยมากเลยนะครับผม
ชัยพารวยเนี่ยเขาก็ไปทำหวยที่อาจารย์กลิ้งก็ได้25เหมือนกันนะครับ
250นะครับ
อา
ของอาจารย์กลิ้งนี่แม่นมากนะครับผม
จารย์กิ้งนะครับ อาจารย์กิ้งให้250นะครับ
052 250นะครับ
ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมถ้าให้ผมตีนะครับรูบึ้งก็เป็นวงกลมนะครับ
ศูนย์เนาะ
ก็เป็น0นะครับ แล้วก็
มีสิทธิ์นะครับตัวนี้ตัวกันเนาะ250นี่เนาะ
ตัวเลข ที่พญาบึ้งให้นะครับก็
ก็หายศูนย์ไงใช่
รูบึ้งก็เป็นศูนย์เนาะครับ
25นะครับ
ไอเราหลงเนาะ
ก็เป็น 250นะครับท่านผู้ชม
พอศูนย์ออกมาบ่อยไง
นะครับ
ใช่นะครับ
ศูนย์ท่านออกมาจ้ะ
ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ผมตีให้นะครับ 250 นะครับ
อันนี้พี่โควิดเขาตีนะครับว่า
เพราะว่ารูบึ้งนะครับก็เป็นวงกลมนะครับก็เลข0นะครับ
นี่นะครับ ถ้าใครติดตามช่องชัยนางรองพารวยน้องเฟซพารวยนะครับ
ส่ วนตัวเลขนะครับ
หวยอาจารย์กลิ้งนะครับ
ตัวเลขที่พญาบึ้งให้นะครับก็ 25นะครับ
052 250 นะครับผม
ท่านหยิบขึ้นมาให้เลยนะครับ
แม่นมากนะครับหวย อาจารย์พ่อกลิ้งนะครับหวยพ่อกลิ้งนี่ ตรงกันกับหวยพ่อกลิ้งนะครับนี่แต่จับมานี่ 225นะครับผม
ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมนะครับจนถึงตอนนี้นะครับคือสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่นะครับ ครับ แคปได้แคปเลยนะครับผม
ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วอย่าลืมติดตามครั้งหน้านะครับว่าเราจะไปหาตัวเลขเด็ดที่ไหนให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ
ครับผม รอติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่แคปได้แคปเลยนะครับ ขอให้ FC รวยๆทุกคนนะครับผม